สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้เราจะมากดแรงกันต่อนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเราสามารถชนะไปได้นะ ซึ่งโอ้ ได้ลำบากเหมือนกันเกือบคิดวรายุทธอู้คนนี้นักกีฬามหาลัย ตึงๆเลย อดีตนักกีฬาธรรมศาสตร์ อืม turn แรก turn แรกก็ให้คิดหนักแล้ว สามสิบสามไม่มี เปลี่ยนน้อย เปลี่ยนน้อย เราเก็บแบบนี้ดูก่อน อู้ เบี้ยส่งเกินครั้งเนี้ย เบี้ยส่งจัดเลยอะ สิบสามตกที่เหลือ save หมด เดี๋ยวนะ สิบสามตกที่เหลือ save หก บวกเจ็ดหรอ ไม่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  ลบลบบวก ไหวไหมเนี่ย ลบลบบวกก็ไม่ถึงอ่ะ งั้นอ่ะ งั้นเอาสิบ อืม ลบสี่บวกเจ็ดบวกสิบ เปิดหนักๆทักทายแต่เบี้ยที่เหลือก็เหลือหนักแบบหนักนักหนักหนัก เหมือนกัน สามสิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เหลือห้ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดสามห้าสิบเอ็ดมาก็ยังพออาจจะเป็นอะไรไปได้ เลขหนึ่งเหลือเยอะมากยังไม่ออกเลย อันนี้เป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นนักกีฬาอดีต เอ่อ อดีตนักกีฬาของธรรมศาสตร์นะ วรายุทธ บรรพต อืม ดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดานะ ลุ้นอยู่เทิร์นนี้เขาจะทำอะไรกันแน่ คือก็ยอมรับว่าเทิร์นแรกเราเปิดหนัก คือเบี้ยเราไม่สวยด้วย เราบังคับคายอะ บังคับคายเบี้ย เราว่ายี่สิบเจ็ดนี้แหละดีแล้ว สิบหกลบเหรอ สมการทำเป็นเท่าไหร่ดี แต่ถ้าทำเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วว่าก็ สองเจ็ดหรอ หนึ่ง หนึ่งเก้าสองเจ็ดก็พอๆกันอะ หรือทำให้ได้แปดหรอ อืม เดี๋ยวนะ กลายเป็นเขาลงได้ เดี๋ยวนะ ได้สี่ ลบเท่ากับ เราจะเปิด เปิดไว้เล่นเองดีไหม กลัวมันไม่ได้อะ ก็จะเปิดสองด้านไว้ แล้วก็ไม่ได้จริงๆ ได้สาม ขอคิดอะไรสักนิดนึงก่อน ได้หก หรือบิงได้ไหมอะ เราว่ายากไปหน่อยนะ บิงอะ ยี่สิบสี่ สิบห้า แบบนี้เหรอ กันไปก่อน ได้ห้า อาจจะต้องคำนวณอะไรแบบนี้ แต่เลขมันต้องใกล้เคียงกันไง อ่ะ อันนี้แปดสิบ อันนี้ก็ต้องเจ็ดสิบ โห กลายเป็นลงเชื่อมให้เขาพอดีเป๊ะเลย แต่ไม่ลงเขาก็ได้อะ จะกลายเป็นเขาเปิดอะไรให้เราไหมอะ สอง ยี่สิบแปด ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยอะ อืม หนักเลย เหลือเท่าไหร่เหลือแปดส่วนเจ็ด เลขสี่ เป็นเลขเจ็ด มีจุดไหนให้เน้นบ้างอะ ไม่เห็นมีจุดให้เน้นเลย ลองคิดเอานะแบบ คิดว่าช่องมันจะส่งให้เราไหมแค่นั้นเอง แต่ว่าเราว่าเก็บไม่แย่นะ พอศูนย์ศูนย์เข้าเนี่ยแย่เลย มันแย่ตรงศูนย์ศูนย์เข้านี่แหละ หรือเปล่า หรือไม่แย่ อืม พอศูนย์เข้าทำอะไรได้เนี่ย หนัก หนักจริงเกมนี้ พื้นที่เล่นการ เอ่อ พื้นที่การเล่นมันประหลาดประหลาดเลยอะ เดี๋ยวนะ โอ้ย มันไม่เชื่อมกันอะ ถ้าเชื่อมอาจจะทำได้เลย สิบแปดงั้นเหรอ ในมือไม่มีอะไรทำได้สิบแปดด้วยไง ตามเยอะแล้วนะวิว จะแก้เกมยังไง ต้องหาลบกับหกหรอ โอ้ยอุดแบบนี้อุดฆ่าตัวเองชัดๆเลยว่ะ แต่ถ้าลบแบบเนี้ยอะแล้วแรกเทิร์นต่อไปทำอะไรได้ มันยังไม่มีทรงแบบเครื่องหมายอะคลายเครื่องหมายไปอุดการเปิดพื้นที่ด้วย เปิดเก้ามา ไม่มีอะไรจะเสียละ ทุบหม้อข้าวเปิดเลย ถ้าเกิดเท่ากับ เท่ากับไม่เข้าเกินอ่ะ อาจจะสวยเว้ย อืม เปลี่ยนตัวเดียว วัดใจ เฮ้ย ไม่ เล่นเก้าปกติสิ อืม มันติดลบศูนย์ไม่ได้ เอาไงดีวะ คือถ้าทำให้เหลือแปดได้ก็ยังพอโอเคอยู่ แล้วก็ไปเปิดบนสู้ อันนี้แบบ ไม่ได้เลยอะ ทำอะไรก็สู้ไม่ได้ อะ ถ้าเราบวกไปเท่ากับเกิน อยู่ แต่ก็ลุ้น โดนปิดก็คือแพ้แหละ ทำอะไรไม่ได้อะ ถ้าเบี้ยไม่ส่งก็คือไม่ส่ง แค่นั้นเอง คิดเอาว่าถ้าเราเล่นข้างล่างไปก่อน โอกาสได้มันจะสูงไหมวะ โอ้ยเท่ากับยังเข้ามาอีก แล้วมันเป็นแล็กที่พอดีแล้วไง คือประเด็นอ่ะมันอยู่ที่เท่ากับเกินทุกแล็กเลย แก้อะไรไม่ได้เลย อ่ะ เปิดคูณสี่ ไม่ควรจะปิดด้วย ไม่ควรจะปิดจุดที่ตัวเองจะได้ด้วยตอนเนี้ย ต้องเคลียร์เท่ากับก่อน แล้วไปลุ้นเล่นเอา ไม่มีอะไรเลยอะ อ่ะ ไปลุ้นเล่นเอา อาจจะพลิกเพราะคูณสี่ก็ได้ แต่ก็ยากอยู่ ยากตรงที่คูณสี่ไม่น่าจะได้ว่ะ เท่ากับยังเหลือไง จนมุมเกิน ทำอะไรไม่ได้เลย คือบิงอ่ะ เราคิดว่าบิงได้อยู่แล้ว แต่เงื่อนไขต้องคูณสี่ คูณสี่ก็อาจจะลุ้นลุ้นน็อก อาจจะพอไหวหรือเปล่าวะ โห ถ้าลงได้ยี่สิบหกไม่น่าจะชนะแล้ว แล้วก็แบบกันแบบเนี้ย ได้ทางเดียวคือ ยอมรับ แค่นั้นแหละ ยอมรับต่อโชคชะตาที่มันส่งมาให้ แบงค์เท่าไหร่เขาหนึ่งสองเฮ้ย ใครได้เปิดก่อนวะ เราได้เปิดก่อน แบงค์สองสองอืม เกมนี้พลาดไหมวะ ไม่แน่ใจเลยทุกคน ก็ถ้าเราพลาดอะไรคอมเมนต์มาได้ เราก็อยากรู้เหมือนกัน เราเล่นอะไรพลาด เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน เดี๋ยวกดเจอคนเดิมแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเล่นด้วยไหม